ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง เด็กหญิง น้ำผึ้ง เฮ้ย ตามมาอยู่ได้ ตามมาตั้งหลายวันแล้ว เป็นพวกมิจฉาชีพหรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นสายโจร นางนกต่อ ฮึม ทำยังไงดี นี่เธอ ฉันบอกแล้วไง ว่าอย่าตามฉันมา อย่าตามฉันมา พูดอะให้ฟังบ้างนะ และอีกอย่างหนึ่ง ทำไมแต่งตัวมอมแมมขนาดนี้ เธอเป็นขอทานหรือไง ฮะ อืม หืม กิน ฉันไม่ได้เป็นขอทาน แค่ฉันอยากจะมีเพื่อนก็เท่านั้นเอง แต่ว่า กลิ่น นายบอกว่าได้กลิ่นอะไรหรอ ฉันไม่เห็นได้กลิ่นเลย จะว่าไปแล้วเสื้อนี้ฉันก็ใส่มาห้าวันแล้วนี่นา หรือว่าเขาจะได้กลิ่น แต่ฉันไม่ได้กลิ่นเลยนี่นา ขอเล่นด้วยไม่ได้หรอ ฉันไม่มีเพื่อนเลยอะ ฉันอยากมีเพื่อน ขอเล่นด้วยคนนะ ขอร้องละ ฉันชื่อน้ำผึ้งนะ ชื่อน้ำผึ้ง ขอโทษ เจ็บหรือเปล่า ทำได้ ก็เจ็บนะสิ เธอจะชื่ออะไรมันก็เรื่องของเธอ ส่วนฉัน ไม่บอกหรอกว่าฉันชื่ออะไร ไปเถอะน่า ฉันไม่อยากเล่นกับเด็กผู้หญิง น่าเบื่อน่ารำคาญ ต่อไปก็อย่ามาตามฉันอีกล่ะ เข้าใจไหม เฮ้ย ตื้อจริงๆเลย ถ้าฉันเห็นหน้าเธออีกรอบหนึ่งแล้วก็ ฮึม ทำไมไม่มีคนเล่นกับฉันเลย ทำไมอ่ะ ขอเล่นกับใครก็ไม่ให้เล่น ทำเป็นร้องไห้ นี่ไง พวกผู้หญิงอ่ะ อ่อนแอ อ่อนแอมากๆ แถมขี้แงอีกต่างหาก ใครจะไปอยากเล่นด้วย เฮ้ย น่า ปิดเทอม พวกเพื่อนๆ ก็กลับบ้านกันหมดสินะ เฮ้ย ฉันก็ไม่มีเพื่อนเหมือนกัน จะว่าไปแล้วฉันก็เหงานะเนี่ย เฮ้ย กินราเมงก่อนค่อยกลับบ้านดีกว่า หิวจะตายอยู่แล้ว อืม ราเมง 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 วันนี้กินแบบไหนดีนะ เอาแบบนี้แหละ โอ้โห แบบนี้ ไม่เคยกินเลย น่าจะอร่อยนะเนี่ย โห สุดยอดไปเลย อร่อยมากๆ ไม่เคยกินอะไรอร่อยแบบนี้เลย ร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ หอมจังเลย เอ๊ะ ตะกี้เหมือนเห็น แวบๆนี่นา ฉันรู้จักเขา เข้าไปคุยอีกรอบ เผื่อเขาจะให้ฉันเป็นเพื่อน นี่ นาย ฉันอยากจะเป็นเพื่อนนายจริงๆนะ จริงๆนะเนี่ย พูดกับฉันหน่อยสิ ฉันไม่ใช่โจร ไม่รู้ไม่ชี้ เฮ้ย อร่อยแล้วก็อิ่มมากเลย เรื่องของเธอเถอะ เธอจะชื่ออะไรก็แล้วแต่เธอ บ้านเธอจะอยู่ไหนก็เรื่องของเธอ ไม่ต้องตามฉันมาแล้วล่ะ เข้าใจไหม น่าเบื่อชะมัดเลย อะไรกันเนี่ย กินทิ้งกินขว้าง เหลือตั้งเยอะ ทำไมไม่กิน ถ้าอย่างนั้น ฉันขอชิมหน่อยก็แล้วกัน โอ้โห อะไรเนี่ย น่ากินจัง หืม อร่อยมากเลย รสชาติแบบนี้ เกิดมา เพิ่งเคยกินครั้งแรก อร่อยจัง อร่อยจัง อะไรของเธอน่ะ กินของเหลือจากคนอื่นเหรอ น่ารังเกียจจัง ตะกี้ฉันไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม โห ต้องเป็นคนยังไง ฮึม วันนี้ ฉันจะต้องตามไปดูบ้านเธอหน่อยแล้ว โห อิ่มจังเลย แล้วก็อร่อยมากๆด้วย อยากให้น้องๆได้ลองกินบ้างจัง จะได้รู้ว่ามันอร่อย อืม บ้านแล้วน่ะ ก็หลังใหญ่ดีนี่นา แต่ก็ดูสภาพซอมซ่อ เฮ้ย พวกมิจฉาชีพหรือเปล่านะ นี่ ยีน้ำผึ้ง แกหายไปทั้งวัน ได้อะไรกลับมาเนี่ยฮะ ข้าวปั้น แกบ้าหรือเปล่าฮะ ฉันให้แกไปหาข้าวให้น้องๆกิน แกไม่เคยได้กลับมาสักวันเลยนะ แม่คะ หนูเป็นเด็ก หนูจะไปหาข้าวที่ไหนคะ โชคดีนะคะเนี่ย เพื่อนหนูให้ข้าวมา เดี๋ยวหนูเอาไปให้น้องนะคะแม่ เป็นเด็กแล้วยังไง เด็กคนอื่นเขายังกตัญญูรู้คุณ ฉันเลี้ยงแกมา แกไม่เคยเห็นบุญคุณเลยหรือไงฮะ ถ้าอย่างนั้นแกก็ย้ายไปอยู่ข้างนอกเลย ไป ไปเดี๋ยวนี้ ฉันละเกียจจริงๆ เด็กขี้เกียจสันหลังยาวแบบแก เปลืองข้าวเปลืองน้ำฉัน เฮ้ย จะว่าไปแล้ว ฉันก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะ เฮ้ย ช่างมันเถอะนะ แกรีบไปหาน้ำหาท่ามาให้น้องกินเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันจะฟาดแกให้เนื้อแตกเลย ไป ค่ะแม่ ว่าแต่แม่มีอะไรจะพูดกับหนูเหรอคะ เห็นแม่พูดแบบนี้ตั้งหลายรอบแล้ว เรื่องอะไรคะแม่ อะไรกันน่ะ เฮ้ย มีคนน่าสงสารแบบนี้บนโลกด้วยเหรอเนี่ย น่าสงสารจริงๆ ถ้าเธอมาเล่นกับฉัน ฉันก็จะเล่นกับเธอก็แล้วกัน ไปสิ ฉันบอกให้ไป ยังมายืนลอยหน้าลอยตาอยู่ได้ ไป นี่ แกช่วยไปขอข้าวบ้านใหญ่มาด้วยนะ วันนี้ฉันต้องได้กินข้าว เข้าใจไหม ไปเลยไป เฮ้ย นางลูกคนนี้นี่ เลี้ยงเปลืองข้าวสุกจริงๆ ไปขอข้าวบ้านใหญ่ ฮึม ให้เขาด่ากลับมาหรือไง แม่ก็รู้นี่นา ว่าบ้านนั้นเขาเกลียดเราแค่ไหน เฮ้ย แล้วทำไมแม่ถึงไม่ทำงาน ทำไมแม่ไม่เป็นแม่ที่ดีบ้าง เฮ้ย เหนื่อยใจจัง